ท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kenka Banchou ภาคที่หกนะครับโอเคเราไปลุยกันเลย ไป โอเคมันก็บั๊กเหมือนเดิมครับผมไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกัน เล่นไปอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่าไอตัวพวกบอสมันจะบั๊กหรือเปล่านะครับ มันบั๊กที่ตัวละครนะครับไอพวกตัวไอ เอ็น พี ซี อ่ะ ไอพวกตัว เอ็น พี ซี ครับบั๊กมันบั๊กบางตัวนะครับมันไม่ได้บั๊กทั้งหมดเนาะ อ่าทีนี้ผมก็เคลียร์ไปเกือบหมดแล้วนะครับพวกปีหนึ่ง ปีหนึ่งผมเคลียร์ไปเกือบหมดแล้ว เหลือแค่พวกปีสองที่ผมยังไม่ได้ไปสู้ เมื่อกี้น่าจะเป็น ไดโกะตอนเด็กนะครับ อ่าช็อตแรกอีกแล้วเนี่ย เหมือนรอบแรกเลยเนี่ย อืม มาเลย ชึบ ซ้าย ขวา ซ้ายขวา เกือบเกือบเกือบลง โอเค เอาอะไรดีเอาเป็น A แล้วกัน เอ้ยน่าจะเอาบัฟดีกว่าเมื่อกี้ โอ้สามคนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับอย่าจับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ ลงไปหมอบทำไม ฮะ ลงไปหมอบทำไมเรา นี่กดย้ำๆให้มันตายก่อนตัวหนึ่ง โอเคมันตายก็เก็บไปนิดนึงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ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  อืมนี่เรา โอเคล่วงไป นี่ทีไปโอเคผมเก็บเก็บเก็บ เก็บไม่ได้ว่า โอเค สู้ๆไปเก็บไปได้นะ สะสมสะสมนี่นี่ อุ้ย บล็อกบล็อกบล็อกโอเค จับ เก็บไป
なんだこのレベル。それでも久喜島の人間。
หน้าหงอยหมด
た天下の久喜島。クソどもがよ。
ค่อนข้างหัวแรงนะพระเอกแบบนี้ ต้องพูดว่าโรงเรียนนี้มันค่อนข้างเถื่อนนะครับ ค่อนข้างเถื่อน อย่างเท่
おいおい。
คนนี้ชื่อว่า โซจิอุซากินะครับ มีหัวกิ้งก่าสีชมพู
そうだ。
さすがのあいつも。
おいおいおい。おい、お前だろうが。人様に迷惑かけたら、ちゃんと詫びを入れんかい、詫びを。
俺はな、誰にも頭は下げない。
てめえ。
この俺に詫び入れさせてえな。力ずく。
宇崎君、そいつやっちまってくれよ。
โอเค ผมจะพยายามให้มันนี่นะ ให้มันพูดจบก่อนแล้วค่อย ค่อยกดนะครับ พยายามนะ เฮ้ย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  ง่วง พอพอไปไป
ほら、宇崎君、みんなも。
กดเข้าไป
ちっ、高校生になったら少しは落ち着こうかと思ってたが。まあ、ここまでお願いされたらやるしかねえわな。それに。
มา ปัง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 
教育が必要みてえだな。
ขึ้น
クソが。
ขวา ลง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 
クソが。
แล้วก็ แล้วก็ปุ่มปุ่มวะ เอ้ย อะไรอ่ะ มันให้กดอะไรเมื่อกี้ ผมไม่รู้มันให้กดอะไรนะ ผมกดปุ่มเอาเนาะ ไอตัวนี้มันต้องเล่นเชิงเชิงนิดนึงนะครับ เพราะไอตัวนี้เป็นมวยนะ พวกบอสเป็นมวยน่าจะเป็นมวยทั้งทุกคนนะครับ เห็นไหม ถ้าเราต่อยไปมัน มันก็จะหลบได้นะ ถ้ามันชาร์จนะ มันจะชาร์จมาแกะ เพราะฉะนั้นก็บล็อกแล้วก็กดกดเดินนะครับ ผมจะพยายามบล็อกแล้วก็กดเดินนี่เห็นไหม พอมัน เอ เอ แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เวละ เวละ เฮ้ย
行くぜ。
โอ้ยเยี่ยมหลบได้ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ผมพยายามหันหน้าหามันแล้วหาไม่เจอ โอเคครับผม เชิงหน่อย เชิงหน่อย หลบได้อีกแล้วบล็อกหน่อย บล็อกหน่อย โอเค โอเค ผมบล็อกนะเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่ได้กดชาร์จเลยนะ บ้าหรือเปล่า แม่ใช้จอยแบบบังคับลำบากมาก นี่โอเคครับ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งเฮ้ย อ่า โอเค เฮ้ย มัน <laughs> เลี้ยวยากเหมือนกัน โอเค บล็อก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  โอเค ทืบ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 ดิ ทืบทืบเออ โอเคครับ โอเค บล็อกได้อยู่ บล็อกได้อยู่ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ โอเค โอเค อุ้ย เวทแล้ว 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 โอเค ผมหันจอ ล็อกหน่อย ล็อกหน่อย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย มันหันไปทางไหนของมันนะ เนี่ย ไอเรื่องระบบล็อกเนี่ย ค่อนข้าง ค่อนข้างเสียดายนะครับ ถ้ามันมีระบบล็อกก็โอเคเนาะ จะได้ง่ายกว่านี้ เพราะมันหันยากจริง โอ้ย เก็บดิ เย็บ เย็บ มันทำไมไม่เอียงขวา ไม่เข้าใจเหมือนกัน มึงทื่อไป ทื่อไป ทื่อไป โอเค เข้าหลัง เข้าหลังมัน ไปขวาที่มันหลบหน้าหลบซ้ายหลบหลัง อ๋อ เนี่ยมันไม่ล็อกเนาะ ถ้ามันล็อกมันน่าจะหลบได้ครับ แล้วมุมกล้องด้วยนะ ไอ้มุมกล้อง หันแบบโง่ๆเลย โอเค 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 เรียบร้อยครับผม อ่า นี่ผมก็อัพไปเยอะมากนะครับ เอาเลยดิ อันนี้กัน อุ้ยเก็บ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 ไม่ไม่ทันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ เพราะผมลดเสียงเบามาก เพราะผมไปดูคลิปแรกมาแล้วมันก็เสียงค่อนข้างดังมากเลยครับ ขนาดผมลดไปเยอะแล้วนะ อือหือ ก็อย่างที่บอกไปพระเอกภาคนี้ไม่ค่อยมีน้ำใจเท่าไหร่นะดูจากสภาพแล้ว ในโรงเรียนนะน่าจะเฉพาะในโรงเรียนครับพวกนักเลงอะไรเงี้ย แต่คนนี้ไม่ได้ไปหาชื่อมาแฮะ พวกเรื่องถ้าไม่ตายผมก็ไม่ค่อยจะกดใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะมันเอาตรงๆมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าอาจจะช่วยในการสตันหยุดศัตรูอะไรได้อย่างงี้ วิ่งไป สไลด์ด้วยเมื่อกี้ โอเคกลับไปที่บ้าน น่าจะให้เราไปเติมลงเติมเลือดมั้ง เออ เออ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 ภาพดำแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผมเมื่อกี้มันผมรอนานมากเลยไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผมแบบ ผมต้องกลับไปเล่นใหม่นะครับดีอยู่ที่ผมเซฟไว้มันแบบเริ่มมาไม่นานเท่าไหร่ เนาะ โอเคกดออกไป ค่อนข้างหัวเสียนิดหน่อยครับ ไม่รู้มันค้างเพราะอะไรนะเมื่อกี้ข้อความขึ้นอีกแล้ว โอ้ย ให้ตายข้อความเนี่ย ไปไหนต่อ เฮ้ยมีไอ้นี่มาใหม่แฮะเห็นไหมปกติตรงนี้มีคนยืนแค่คนเดียวนะครับเออเออชนชนชน เฮ้ยมีใครมาใหม่อีกปะไอเนี่ยไอนี่ก็คนใหม่เหมือนกันครับ น่าจะขึ้นวันใหม่ปะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตีตีพวกนี้ก่อนโอเคครับผมภารกิจอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับก็ไปเลย พัสดุ โอเคไปไหนต่อ น่าจะ น่าจะตรงนู้น วิ่งมาวิ่งมา อ้าวกดผิด ฮัลโหล กดไป ชิปชิปตรงนี้ในห้องในห้อง กดเข้าไปเลยนี่ อ่า ตอนนี้ไดโกะน่าจะคุมห้องแล้วนะครับ อะไรวะ
これ、おめえらで手を。そうだな。一つ。
โซจิต้องจำใจตามไป เพราะตอนนี้ไดโกะใหญ่สุดแล้วตอนนี้
文句があんならかかってこいよ。なあ。いつでも構わねえぞ。
てめえ、
อ่าก็ยังไม่ยอม
何むちゃくちゃ言ってやがる。
โซจิก็ยังไม่ยอม
こんなことが
สู้ยากยังไม่ยอมอีกแล้วเนี่ย
許されるわけが。
อืม
宇崎君、ここは抑えてくれ。俺らに考えがある。わか。ずいぶん物分かりがいいみてえだな。だこの人数なら明日には全部さばけるだろう。んじゃ、頼んだぜ。
ที่เป็นอย่างนี้เพราะไอ้พวกนี้มันไปหาเรื่องเองนะ ท่านไม่ไปยุ่งตั้งแต่ที่แรกก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็สบายตัวไปแล้วพวกมึงเนี่ย
もし一つでも売り残し。
ตอนนี้ไดโกะน่าจะ ใช้งานพวกมันนะ ไม่รู้ให้ไปทำอะไรนะ เอาไปขายหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นกล่อง
宇崎君、さっきはすまなかった。でもこれはチャンスなんじゃねえかって。
チャンス？
俺ら話し合ったんだわ。あいつを、あのクソ野郎をぶっ潰そうってさ。
けど俺らがバラバラにやり合っても勝てねえ。だからクラス全員で力合わせようぜって。
あいつ呼び出すのもちょうどあれがあるし、金持ってきたとか言ってどっか人目のねえとこに呼び出してさ。
でぶっ潰せ。
でも俺らだけじゃ返り討ちされっかもしんねえ。
だから宇崎君頼む、俺らに力貸
อืมกดไป
頼むよ宇崎君、お願いだよ。
俺は大勢で一人をやるってのがどうも好きじゃねえ。
กดไปรู้สึกทำไมมันยาวๆยาวๆ กดไปกดไปเลย
野放しにしておくわけにもいかねえ。加勢させてもらうぜ。
อืม คนในห้องน่าจะตามโซจิมากกว่าไดโกะนะครับ น่าจะเป็นข้อกังขา มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีก็เข้าไปเลยกันเนาะ ปั๊บปั๊บปาดาดับ โอเค ไปเลย โอเคผม ตามมาตรงนี้นะครับ อ่า เป็นพื้นที่เปิดใหม่ อ๋อ ชายหาด โอเค ตามลูกศรไปเลยนะครับ ไม่มีใครมาตรงนี้ด้วย ปีสามอ่ะ ปีสองผมก็ยังแบบสู้เงื้องาอยู่นะครับ ขนาดอัพมาเยอะแล้วนะ น่าจะอัพเกินร้อยหรือเปล่า ไอ้พวกตัวนี้ถึงจะโหด โอเค เข้าไปเลย ฟึบ ทีนี้จะมาประท้วงกันหรือเปล่า เอาเลยหนุ่มๆมา ชิบชิบกดทันเนี่ย ยากกันนะ
教育が必要みてえだな。
ขึ้น แม่ ขวาซ้าย ซ้าย เออ ขึ้น ขึ้น ชิบหายแล้ว กดยาก ตื่นเต้น ตื่นเต้น
俺の右腕が火を吹くぜ。
เกมค่อนข้างแหลกๆนะครับ หน่วงๆ เฮ้ย เก็บไอ้พวกลูกจ๊อกข้างหลังก่อน เฮ้ย ไม่ได้ตีมึงเลย ผมเก็บไอ้พวกนี้ก่อน เฮ้ย ไม่ได้ต่อยเว้ย โอเค เยี่ยมอยู่ ฮึบ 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 เก็บตังค์ เก็บตังค์ โอเค หันจอ หันจอ อืมผ่านไป ขึ้นไป อัดมุม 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 เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ๋อ ยังยังยังอันนี้มันไอ้นี่อยู่ครับ แต่ก็น่าจะโดนสักสองสามหมัดหรือเปล่า อ่า บล็อกไป เฮ้ยเจ้า แม่ทำไมมันชาร์จอะผมไม่ได้กดค้างเลยนะเมื่อกี้ มันชาร์จเฉย ต่อยมา ต่อยดิ ไม่ยอมให้เปิดกล่องหรอกเว้ย แม่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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  โอเค เฮ้ยเจ้า เอาทำอะไรเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน มาดิมาดิ มันล็อกแปลกๆนะเนี่ย มันไม่ได้ล็อกดิแบบ มันเล็งแบบศัตรูแปลกๆมาก อาจจะนานหน่อยให้ตัวนี้ ต้องดูเชิงเยอะ ดูดิ โดนต่อยเลย โอ้โห ช้าช้า ช้ามาก ช้ามาก โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย ต่อยช้าเกิน ช้าเกินไปปะ อืม โอเค ได้ ต้องอ่านมันเข้ามุมปะ นานนานอยู่นะ นานอยู่นะ โอเค ได้ ซื้อไป ซื้อไป โอเค เนี่ยเห็นไหม มันล็อกไอ้นี่เนี่ย ไอ้เป้าเหมือนมันจะล็อกกับตัวนี้ แต่มันก็ไม่ได้ล็อก หืม ไป โอเค ไปเลย ไปเลย โอเค ช้าช้าต้องระวัง ต้องระวัง ปึ๊บ ปึ๊บ ผมพยายามจะแบบเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับ แต่ว่ามันแบบ เหมือนมันล็อกอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็งงๆกับมันเหมือนกัน ได้มุมกล้องเนี่ย อย่างไม่ อย่าง เอ้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเรื่องมุมกล้อง ต้องวิ่งตามตัวละครนะ ดูดิ โอ้จะตายจะตายเติมเลือดก่อน เฮ้ยเกินไป เกินไปหรือเปล่า ซ้ายหน่อยเนี่ยซ้ายลงไปตรงเฉยแล้วก็แบบมันไม่มองศัตรูด้วย เอ้าเอ้า แหลกอะไรวะ เออ เอาหน่อยเดี๋ยว นั่นแหละทื่อไป ทื่อไป ทื่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตาย ค่อนข้างแหลกแล้วค่อนข้างแหลกแล้ว เออ หมุนควงสว่านเลยนะ ชิบชิบชิบวิ่ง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  หน่วงอะไรวะ เฮ้ย ผมจะแบบเหมือนแบบจะเข้าข้างหลังแล้วก็พุ่งชนนะครับ เสียไป หาจังหวะยากจริง จะต่อยมันก่อนก็ไม่ได้ครับมันหลบได้ เฮ้ยชึบ เฮ้ยช้าช้าช้าไม่รู้เป็นไรมันช้า มุมกล้องอย่าง อย่างเหี้ย ดูดิ เฮ้ยอะไรอะ ทำอะไรอะ พุ่งชนหน่อย จะได้เปลี่ยนท่า โอเคหันมา เฮ้ยบล็อกอยู่นะเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ เออต่อยดิ มึงชะงักอะไรเนี่ย ไม่รู้มันชะงักอะไรอ่ะ เก็บเก็บเก็บไปมีอะไรก็เก็บเก็บไป ก็ค่อนข้างแหลกนะครับ ตอนนี้น่าจะ ขึ้นไปคุมห้องอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว นะน่าจะไม่มีตัวไหนมาแล้ว
お前はクズクズ野郎だ。
その口。二度。てめえ。
ตัวนี้ไม่ชื่ออะไรวะ เราไม่ได้หามา เดี๋ยวผมค่อยไปหามาทีหลังนะครับ
話しやがれ。
แรงเยอะ แรงเยอะ
お前は何に苛立っ何？せえ。
แหลกๆหน่อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็บายครับ